เทศเรื่องขี้ขโมย วันนี้เทศเรื่องขี้ขโมย คนเรามันมัก ขี้ขโมยบ่อยๆ อะไรก็ตามเถอะ ของลักของขี้ขโมยเขา ทานอร่อยนัก มันชอบเหลือเกินคนเรา ขอดีๆให้ดีๆไม่อยากได้ มันถ้าขี้ขโมยเขาแล้วนั้น ของนิดหน่อยก็อร่อยอร่อย ของไม่ดีไม่ดีก็กลายเป็นของดีขึ้น มันเป็นนิสัยอย่างนี้ คนเราแต่ไหนแต่ไรมา ที่อยู่ทั่วไปทั้งบ้าน ของเราอยู่ทั่วไปเป็นอย่างนี้ คราวนี้มาทำความเพียรภาวนา เพื่อจะสำรวมใจ มันก็ขี้ขโมยเรื่อย ออกไปโน่นออกไปนี่หาลักหาฉกหาขี้ขโมยใครต่อใครอะไรต่างๆหลายเรื่องหลายอย่าง โดยเฉพาะนิสัยของเรา นิสัยเคยติดถิ่นติดฐานติดบ้านติดเรือน ติดลูกติดหลานติดการติดงาน มันไม่อยากอยู่กับตัว ตั้งสติรักษาไว้เท่าไรเท่าไรมันก็ไม่อยากจะอยู่ ตัวสติ เปรียบเหมือนกับตำรวจ ก็อยู่เวรอยู่ยามอยู่เรื่อย แต่ขี้ขโมยมันค่อยขโมยเรื่อยไป ของไม่เป็นเรื่องเป็นราว ของไม่เป็นกิจการงานอะไรต่างๆ ก็ขี้ขโมยเรื่อยไป ของนิดเดียวหรอกไม่มีอะไรหรอก จิตคิดนิดเดียวเท่านั้นแหละ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตโหฐาน เลยกลายเป็นภพเป็นชาติขึ้น นั้นที่ท่านพูดถึงเรื่องภวาภเว ภพน้อยภพใหญ่ ตายตายแล้วเกิดเกิดคือได้แก่จิตตัวนี้เอง ในขี้ขโมยตัวเดียวนี่แหละ นั้นไปหายึดโน่นยึดนี่ ไปหา ขี้ขโมยไปยึดสิ่งต่างๆ ตายจากนี้ไปเกิดภพโน่น คือตายจาก ยึดอันนี้แล้วไปยึดอันโน้น ตายจากยึดอันโน้นก็ไปยึดอันโน้นต่อไป เลยไม่มีที่ หยุดที่ยั้ง มันนั่นเรียกว่าภพน้อย ภพใหญ่คือตัวของเราอยู่นี่เอง เมื่อยังไม่ตายตราบใด มันก็ยังยึดร่างกายถือว่าตนว่าตัวอยู่เราอยู่ร่ำไป อันนี้เรียกว่าภพใหญ่ ถ้าเมื่อตายจากอัตภาพอันนี้เสียเมื่อไหร่ มันจึงจะไปจุติไปปฏิสนธิในที่ต่างๆในที่เรายึดมั่นในสิ่งใด ในภพน้อยภพน้อยที่เราไปยึดนั้น มันไม่มั่นคง การไปยึดมั่นคงในสิ่งใด วัตถุอันใดบุคคลใด นั่นแหละนั่นเป็นภพใหญ่ไปเกิดในที่นั้น ความขี้ขโมยการพูดถึงเรื่องศีล ก็ ข้อที่สอง อทินนานั่นเอง มันขี้ขโมยของเขา ตัวของเรานั่นก็ ขี้ขโมยกับตัวอทินนานั่นแหละ ความไม่บริสุทธิ์ เกิดขึ้นมาในใจของเรา เพราะไปหาขี้ขโมยเขาเรื่อยไป ทำอย่างไรจะบริสุทธิ์ทำอย่างไรจะพ้นจากขี้ขโมย ต้องตั้งป้อมรักษาให้มั่นคง ต้องตั้งสติ กำหนดจิตให้แน่วแน่ในที่นี้แหละ ต้องมีเครื่องอยู่ มีอารมณ์เป็นเครื่องอยู่ อารมณ์ของเรามีหลายอย่าง ยึดพุทโธหรืออานาปานสติ ตั้งสติยึด จิตตรงที่มันนึกพุทโธหรืออานาปานสตินั่นแหละ ให้เป็นอารมณ์อันหนึ่ง ความพอใจ ความรักใคร่ ความเลื่อมใส ความยินดี กับอานาปานสติ หรือพุทโธนั้น จึงจะ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น ความไม่พอใจ ความไม่เลื่อมใสศรัทธา ทำสักแต่ว่าทำ ทำไปสักเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไป ถ้าความเลื่อมใสศรัทธาพอใจรักใคร่ยินดีเขาแล้ว จิตตั้งมั่นในสิ่งเดียว แน่วแน่ตรงนั้นเลย ก็ดูแต่ภายนอก เราประกอบภารกิจภายนอกเอาเถอะ ถ้าพอใจในสิ่งใดแล้ว อาชีพของตนในสิ่งใดที่พอใจรักใคร่ ตั้งมั่นเฉพาะในสิ่งนั้น ย่อมสำเร็จประโยชน์ ภาวนาก็เช่นเดียวกัน พอทำภาวนาเขา ได้ข่าวว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ก็เลยอยากเป็นอย่างเขา ตัวของเราเลยไม่นำพา อยากจะเป็นอย่างเขาแต่ตัวของเราไม่พอใจของเรา ยินดีกับของคนอื่นไม่ยินดีกับตัวของเรา อุบายนั้นจึงไม่มั่นคง ถ้าหากว่าปักมั่นลง แน่วแน่ลงอย่างเดียวแล้ว อันนี้แหละเป็นของดี จิตมันก็ลงเท่านั้นสิ มันจะเที่ยวว่อนไปไหน ครั้งพุทธกาล เพื่อสาวกทั้งหลายที่ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ตั้งหน้าตั้งตามาแต่ไกลแสนไกล ทางตั้ง12 โยชน์ ตั้งหน้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า พอมา ฟังแล้วก็ ปักใจมั่นในสิ่งเดียวที่พระองค์จะเทศนาคิดไม่หวั่นไหว คิดไม่สงสัยไปที่อื่น มันความที่ตั้งใจมานั่นน่ะ เป็นสมาธิมาแล้ว แต่ไม่จับที่จับหลักไม่ได้ พอฟังเทศพระองค์ เทศให้ฟังเท่านั้นนะ จับหลักให้มั่นคง แน่วแน่ลงถึงที่สุดเลย ท่านเป็นอย่างนั้น พวกเราเคยอยู่ เคยฟังเทศน์เคย ปฏิบัติ มานานแล้ว จับอะไรขึ้นมาดู ก็ อย่างนั้นแหละจับอะไรมาพิจารณาก็อย่างนั้นแหละ ไม่เป็นจริงเป็นจังสักอย่างหนึ่ง มันจึงไม่เป็นภาวนาสมาธิ ถ้าจับมั่นคงลงไปแล้วอารมณ์อื่นมันก็หายหมดเท่านั้นสิ ใจมันใจอันเดียวนี่ ปักมั่นตรงนั้นมันก็หมดเรื่อง มันที่ว่ามากใจมากอย่าง ผู้เดียวนี่แหละ มันเร็วแสนเร็ว มันวิ่งว่อน ยึดนั่นเฉยนี่ ดูเหมือนกันว่าใจนะมีมาก ลองคิดดูที่เรา จิตมากๆที่ว่ามากนะ เราได้ความทุกข์สักอย่างหนึ่ง เช่นว่าเราอยู่ดีๆนี่แหละ เดินไปเดินมาตาม ลานวัดลานวานี่แหละ ตีนไปตามเอา หัวต่อสักอย่างหนึ่งหยุดหมดความคิดนั่น ไม่อยู่นั้นหมดจิตจิตเลยไม่อยู่อันเดียวนั่น ไม่อยู่ที่ปวดนั่นที่เจ็บนั่น ไม่ไปอื่น ก็จิตนั้นมันหยุดตรงมามันก็มาอยู่นั่นนะสิมันอยู่คนเดียวนั่นสิ มันอยู่แล้วนะ มันที่มันวิ่งว่อนไปมากๆนั่น มันไม่อยู่ในที่เดียว ซับซ้อนปนเปหลายอย่างหลายเรื่อง พอ หัวไม่เท่าตามต่อสักปุ๊กเดียวเท่านั้นเนี่ย หยุดเลยไม่ไป มาอยู่เฉพาะนั้นเลย อันนี้ก็เหมือนกัน เรา เลื่อมใสพอใจยินดีสักอย่างหนึ่ง สักธรรมะสักอันหนึ่ง จิตมันก็จะมาจดจ้องเฉพาะในเรื่องนั้น ธรรมะไม่ใช่ของมากมาย อันเดียวทำอันเดียว ลงถึงธรรมอันเดียวเท่านั้นน่ะ เป็นถึงหมด คือจิตที่รวมลงไปอันเดียวนั่น <coughs> ที่เราฝึกหัด อบรม เราต้องการอบรมให้จิตเป็นอันเดียวอันหนึ่ง ถ้าหากพิจารณาลงไป พุทโธหรืออานาปานสติ ความพอใจเลื่อมใสแน่วแน่อันเดียวแล้วกัน อันมันนั้นไม่ต้องหรอก ที่ท่านว่าไว้ ทำทั้งหลายมากมายก็ตามเถอะ ก็เพื่ออันเดียวนั่นแหละ ต้องการอันเดียว อันอยู่อันเดียวนิ่งแน่วนิ่งแน่วเสียก่อน มันยิ่งจะ รู้ของมากมาย อันหนึ่ง จิตอันหนึ่ง คือจิตเป็นสมาธิภาวนาจิตอันหนึ่งคือจิตรวมเป็นหนึ่ง เรียกว่าเอกคตาจิต ในที่นี้ เรียกว่าจิต อันหนึ่งอันรวมเป็นอันหนึ่งแล้วไม่มีอะไรนั้น อาตมาเรียกว่าใจ อาการมากมายเรียกว่าจิต จิตมันเป็นอาการของใจ ส่งสายไปมาสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นอดีตอนาคตที่มันลงไม่ลงอันเดียวนั่นเป็นใจ ถ้ามันรวมเป็นอันหนึ่งแล้ว ไม่มี มีแต่ความรู้สึก ตัวนั้นเป็นตัวใจ คือไม่มีดีมีชั่ว ไม่มีหยาบมีละเอียด ที่ว่า ไม่มีอดีตอนาคตแต่มันมีนอกมีใน อยู่ไหนก็ไม่ทราบ แต่มันอยู่ด้วยความรู้สึกของมันต่างหาก ในหนึ่งท่านเรียกว่าจิตตังอภัสรัง จิตเป็นภัสสร จิตกับใจเป็นอันเดียวกันนะอย่างพูดว่าอย่างท่านว่านั่นแหละ อันนี้อาตมาพูด ให้เข้าใจง่ายๆ เพื่อจะให้รู้จัก จิตนั้นคืออะไรใจนั้นคืออะไร มโนปุพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน สำเร็จแล้วโดยใจ อันนี้พูดถึงเรื่องใจ จิตตังอภัสรัง จิตเป็นของอภัสสร อาคารทุกเกกิเลสเสหิกิเลสเป็นของจรมา นี่ท่านเรียกจิต โดยส่วนมากเรียกใจนั่น โดยส่วนมากมีน้อย อาจารย์ทั้งหลายท่านยังพูดว่า รวมความเรียกว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกัน ถ้าพูดถึงเรื่องจิตกับใจเป็นอันเดียวกันแล้ว ใจเป็นของกลางไม่มี จิตเป็นของกลางไม่มี มีแต่ใจเป็นของกลาง ไม่ดีไม่ชั่วไม่คิดอยากกิเลสเดี๋ยวนี้แหละเฉยๆอย่างนี้แหละ ให้ลองคิดดู ความเฉยๆเป็นใจ ถ้าหากอยากจะรู้ จะทดลองดูอันนี้ก็ได้ เรากั้นใจสักพักหนึ่ง กั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง ไม่คิดไม่นึก แต่รู้สึกตัวว่ามี แต่ไม่ทราบว่ามีอะไร อันนั้นน่ะตัวใจ ทดสอบทดลองด้วยการลมหายใจ แต่ลักษณะเช่นนั้นจะอยู่ได้ไม่นาน พอหายใจมันก็วิ่งไปตาม อาการต่างๆ ถ้าเราฝึกหัด อบรมจิต ให้นิ่งแน่ว อยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างที่ว่ามาแล้วนั้น อยู่นานๆแล้วมันจะรวมเข้าเป็นใจ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้รวม มันเป็นเองของมัน อันนั้นถึงจะอยู่ได้นาน เราตั้งใจ ให้มันถึงใจคือกั้นลมหายใจนั้นอยู่มันนิดเดียวเท่านั้นนะ ความสงบ มีความรู้สึกอยู่ แต่หากไม่ทราบว่า รู้สึกอะไร แต่รู้สึกว่ามีอยู่ บางครั้งบางคราว มันจะรวมเข้าไปหายเงียบ อันนั้นอย่างหนึ่ง เข้าเป็นใจเหมือนกัน แต่การหายเงียบไปนั้น ใจนั่นแหละมันรวมเข้าไป แต่ว่ามันไปอีก แผนกหนึ่งอีก มันอย่างที่รวมเข้าไป รู้สึกตัวอยู่ อันนี้ดีกว่า เมื่อรวมเข้าไปแล้วนะ อยู่สงบนิ่งแน่วมีความรู้สึกอยู่ กลับไม่พอใจอีกแล้ว ไม่ยินดีพอใจกับนั้นอีกแล้ว อยากจะให้รู้โน่นรู้นี่เห็นโน่นเห็นนี่อะไรต่างๆไม่ทราบว่าเห็นไปอะไร ไม่ทราบว่ารู้ไปอะไร คือความไม่ขี้ขโมยแต่ก่อนนั้นนี่ มันนิ่งอยู่ไม่ชอบใจ หาขโมยโน่นขโมยนี่มันยังค่อยชอบใจ <coughs> นิสัยยังเป็นขี้ขโมยมาแต่เดิม มันจึงไม่ชอบเช่นนั้น เมื่อมันเข้าถึงความสงบแล้วนั้น มีความรู้สึกอยู่นั้น เพ่งพิจารณาตรงนั้นน่ะ กำหนดเข้าไปตรงนั้นน่ะ คำที่ว่าไม่มีอะไรมันจะมีขึ้นมา คำว่าไม่มีอะไรมันจะเกิดมีขึ้นมาในที่นั้นน่ะ ชอบคนเรื่องภาวนาสมาธิ ไม่มีคนมองไปมันมีขึ้นมา ขันเมื่อมันมีขึ้นมาตั้งสติกำหนดเลยไม่มีขึ้นเลยไม่มีอะไร มันจะมีอะไรลองดูดิ มาคิดนึกสงสัยว่ามีอะไร ไปคิดถึงการถึงงานถึงบ้านถึงช่องถึงลูกถึงหลาน มันมีอะไรของมัน ตามไล่กันไปจริงๆจังๆไม่มี ความสมมติต่างหาก อย่างลูกลูกกันหลาน มันเกิดขึ้นมามันก็ตามสภาพของมัน พระก็ได้บอกให้มันเกิด มันเกิดขึ้นมามันเติบโตขึ้นมา มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา มันนั้นมันก็เป็นไปตามสภาพของมัน ใครเป็นคนรุ่งเรืองใครเป็นคนเติบโตใครเป็นคนเจริญ สิ่งสภาพทั้งหลายเกิดขึ้นมามันเป็นอย่างนั้น ไม่ว่ามนุษย์สัตว์ ตัวตนทุกคน เกิดขึ้นมามันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ตั้งอยู่หน่อยหนึ่งก็ดับไปนั่นก็สลายแล้วดับไปหน่อยก็อยู่เท่านั้น มันไม่มีตัวมีตน ไม่มีสิ่งที่ควรยึด แต่เราไม่ไปยึดเอาจนได้ ของมันมีสาระ ไปยึดเอาต่างหาก จึงว่าไป พิจารณาของมันมีนั่นเลยกลับไม่มี คันว่าไม่มีเถอะ ความว่างความเฉยเฉย เข้าไปดูมันจะเห็น ของไม่เฉยของไม่ว่างมันจะมีอยู่ในที่นั้น อันนี้แหละ มันเป็นเครื่องคิดเครื่องพิจารณา สำหรับให้เกิดปัญญาขึ้นมาอีกอันหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกๆคน เกิดขึ้นมาแล้ว เป็นขี้ขโมยเต็มตัวทุกคน จงระงับขี้ขโมยเสีย เป็นคนผู้ดิบผู้ดีเป็น อยู่ปกติเสีย เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา สมบูรณ์ในพุทธศาสนา อธิบายไว้ด้วยประกาศนีย จุดศูนย์กลางเสียก่อน เอากลางตรงไหน ตั้งตรงนั้นน่ะตรงกลางนั่นแหละ ทำอะไรทั้งหมด ต้องจุดศูนย์กลางลงซะก่อน จึงค่อยวัดรอบๆไป มันจึงรู้จัก ว่าโกงหรือไม่โกง ส่วนจิตของเราก็เช่นนั้นเหมือนกัน ไว้ตรงกลางๆอาการที่มันออกไปข้างนอกนั้นมันไม่ใช่กลางแล้ว มันส่งสายไปมาไม่ใช่กลาง มันไม่ถูกอันนั้น จึงว่าให้จับตรงกลางไปก่อน พอจับตรงกลางได้แล้วนั้น ไม่ต้องไปคิดถึงมันหรอกของนั้น ไม่ต้องไปเห็นไปวัด ไออาการของไอลงวงรอบไม่ต้องไปวัดมันหรอก ตรงไหนที่เรา ไม่คิดไม่นึก ตรงไหนที่เรารู้สึกอยู่ บางที่มันส่งสายไปนั้นไม่ใช่ ให้ตั้งใจตรงกลางนะไว้เป็นหลัก อะไรทั้งหมดนั่นแหละมันจะคิด ส่งสายไปหาการงานเรื่อง หาธุระ บ้านช่องเรือนชานลูกหลานพี่น้องอะไรทั้งปวงหมด มันไม่ใช่กลางนั่น ตรงกลางมันสบายได้แล้ว ถ้ามันส่งมันไม่สบาย คือมันออกไปแล้ว ความสุขสงบ อยู่ตรงกลางนั้นเท่านั้น กลางนี่ไม่ต้อง อยู่ไหนก็เอาเถอะ อย่างจากความโลภความโกรธความหลงอันนี้ อันนั้นเป็นส่ง ความเกลียดความชังนั้นเป็นส่ง ความรักเป็นข้างหนึ่งความชังเป็นข้างหนึ่ง ตรงกลางไม่รักไม่ชัง นั่นแหละตรงไม่รักไม่ชังนั่นแหละ ตรงกลาง ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนแล้ว ดีและชั่ว ดีเป็นข้างหนึ่งชั่วเป็นข้างหนึ่ง ไม่ดีไม่ชั่วตรงกลางๆ เป็นของเราอยู่ เป็นที่อยู่ของเรา หยาบละเอียดก็เหมือนกัน หยาบเป็นข้างหนึ่งละเอียดเป็นข้างหนึ่ง นั้นของไม่หยาบไม่ละเอียดอยู่ตรงกลาง นั่นเป็นที่อยู่ของเรา หาที่อยู่ได้อย่างนี้แล้ว จะได้รับความสุข และไม่เดือดร้อนแก่ตัวของเรา อธิบายให้ฟังมามากแล้ว เท่านั้น คำทำเลยเอาตรงกลางแล้วก็ทำตรงกลางนั่นแหละ